ก็กลับมาต่อกันใน EP ที่ 17 กันแล้วแล้วก็เกม Grand Theft Auto 5 นะครับ ก็เล่นต่อเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมาอยู่หน้าร้านขายเหล้าครับแล้วก็ภารกิจนี้จะเป็นภารกิจตัว C ครับ และแน่นอนครับมันคือภารกิจที่เกี่ยวกับคนจีน แชงนั่นเองนะครับ หรือเชงนั่นเองนะครับ โอเคเข้าไปในร้านเหล้าเลยนะครับ ตรงนี้เป็น cutscene ครับ
You sure as shit are one dumb, ignorant, white trash hillbilly wuss.
แน่นอนเลยว่าพวกมัน เนี่ยสังกะบวยห่วยแตกบ้านนอกคอกนา ถูกของเธอเลย
Chang,
แชง
spreadsheet. Let's head outside and talk terms.
นายไอหัว ลิ้มไปคุยธุระกันข้างนอกหน่อย มามามาเร็วสิ
Gentlemen,
เอาละท่านสุภาพบุรุษ
I think
ผมคิดว่า
I have proved that my organization can handle weight.
ผมได้พิสูจน์แล้วว่าทีมงานของผมมี ศักยภาพแค่ไหน
And I think I have proved that
และผมก็ พิสูจน์แล้วว่า
my organization is a reliable supplier.
ทีมของ ผมเป็นผู้จัดหาที่น่า เชื่อถือรวบรัดเลยละกันนะ
In short, you...
ว่าผม กับคุณ
Now give me some of that goddamn axe.
เอาละจัดการมาให้ฉันซะดีๆผมเกรงว่าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
I'm afraid we want to go down What? We want to explore
อะไรนะ เราต้องการที่จะร่วมมือกับทางเลือกอื่นๆ
other opportunities.
หรือมันเพี้ยนเพี้ยนได้ยินชัดยัง
Shut the fuck up!
แกหุบปากซะ บอสของเรา
Chang's
พ่อของคุณแชง
wants something
ต้องการอะไร ที่มีศักยภาพมากกว่า
a little larger.
นี้
We want to move drugs,
เราต้องการขนย้ายทั้งยาหรืออาจจะ อาวุธด้วยนั่นแหละชีวิตฉันเลย
This is my life's work. I mean, since I was a little kid, I dreamt big.
หมายถึงตั้งแต่เด็กฉันยังต้องฝันให้ ไกลไปให้ถึงรู้ไหมตลอดมาที่ฉันต้องการจะเป็นเนี่ยคือนักค้ายาระดับโลกเรา
I've always wanted to be an international drug dealer and
ก็
weapons trader.
นักค้าอาวุธเถื่อนชื่อกระชอน เอาละ
Let's make this happen.
ฉันขอร้องนายนะ
I'm very sorry.
ทำความฝันฉันให้เป็นจริงอ่ะผมเสียใจเสียใจงั้นเหรอ
You're fucking sorry?
นายเสียใจงั้นเหรอ
I just spilled my
ฉันเพิ่งจะเล่าดรา ม่าน้ำตาแตกให้แก
fucking guts out to you,
ฟัง
and you say to me
แล้วแก ก็แค่บอกว่า เสียใจเนี่ยนะ
you're sorry. Who you working with? Hmm?
พวกไหนที่แกทำงานด้วย
I'm not at liberty to say.
ใครงั้น
Oh, no, no, no.
ผมไม่สามารถบอกได้เอาไม่แกบอกได้อยู่ แล้ว
I'd say you are obliged.
อันที่จริงฉันว่ายิ่งกว่าพูดได้เสียอีก
Who?
ใครบอกมาซะ มันเป็นใครใครใครไม่งั้นหัวแตก
The O'Neill brothers, huh?
พวกโอนิวาเธอร์โอนิวาเธอร์งั้นเหรอ
You shitting me?
ใช่แกเราเล่นใช่ไหม เปล่านะ
'Cause those fucking O'Neill brothers, I hear little birdie telling me that they have a bit of a problem, since one of them's gonna have to be surgically removed from the skull of the other.
เพราะพวกไอโอ นิวบราเธอร์ นั่นฉันได้ยิน มีคนบอกว่าพวก มันกำลังยุ่ง น่าดูเพราะบางคนมัน ยังแยกไม่ ออก
Fuck you guys, and fuck
ว่ากะโหลกไหนเป็นของใคร ไปตายซะแล้วก็พวกนั้นด้วย เป็นอะไรไหมครับท่านอ๋อ ไปที่ฟาร์มโอนิวบราเธอร์ครับโอเครถของเราจอดอยู่ทางด้านซ้ายแต่ผมว่ามันไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ขอเธอรถคันใหม่ละกันนะครับเป็นรถคันเล็กนิดนึง อ๋อ มาครับตอนนี้เริ่มบ้าดีเดือดเลย โอเคก็ตอนนี้มันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ใน EP ที่แล้วเนี่ยเราได้พาแชงนะครับกับลูกน้องของเขาเนี่ยไปดูโรงงานผลิตยาของเรานะครับก็คือเชฟนั่นเองครับแล้วก็มีการโดนบุกถล่มครับจากแก๊งซึ่งสุดท้ายนะครับสัญญานี้ก็ไม่ได้ร่วมงานด้วยกันนะครับเราก็เลยจะต้องบุกไป เรียกว่าเซิร์ฟกับ แก๊งของ โอนิวบราเธอร์นะครับโอเคตอนนี้น่าจะอยู่ไม่ไกลครับอีกประมาณสัก 1.2 ไมล์นะครับประมาณนี้ แล้วก็เหมือนว่าระหว่างทางผมจำได้ว่าน่าจะมีการเนี่ยครับมีการคุยครับเทเวอร์ฟิลิป
Trevor Phillips. Elwood O'Neill!
เอลวูดโอนิลไอฮอกไอฮอกไอบ้าเอ้ยบ้าเอ้ย
Fuck you! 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 Trevor, it's business.
เทเวอร์มันเป็นธุรกิจนะเพื่อน
That wide-eyed idiot was mine!
อย่าทำเป็นไม่รู้เรื่องของมัน
It's business, fella.
นั่นมันของฉันนะ
You want to discuss it?
มันเป็นธุรกิจนะเพื่อนถ้านายอยากจะคุยเรื่องนี้พวกเราอยู่ที่ฟาร์ม
We're at the farm. Ernie, Earl, Walton, Wynn, Dale, Doyle, Daryl,
เออนิว วัสตันเวนเดอร์โด ยิวอะไรสักอย่างนึงเนี่ยพวกเราอยู่กันครบเลยแกเริ่มเขียนชื่อพวกแกลงบนหลุมศพได้เลยเพราะ
Dan, all of us. Start writing those names on tombstones, 'cause I'm on the way to your lab and we're gonna see how much of a family meth business
ว่าฉันกำลังจะไป เยี่ยมแกแล้วจะเห็นว่า ไอ้ ครอบครัวนักปรุงยาของแกมีกัน กี่คนพอฉันจัดการหมดแล้ว
you got when I'm done!
ไอ้บ้าเอ้ยโอ้เกือบชนเกือบ
They're dead, all of them, inbred hillbilly twats!
ชน พวกแกทุกคนต้องตายต้องตายทั้งหมด โอเคแล้วก็ตรงนี้อ๋อมีป้ายวัวแดงด้วยครับวัวแดงด้วยเอ้ยโอเคเลี้ยวข้างหน้านะครับนึกว่าเลยฟืบ มาครับเรามาถึงฟาร์มของโอนิวแล้วนะครับ เราก็ฟาร์มโอนิวอยู่ข้างหน้านะครับแต่ว่าเราจะจอดทางด้านข้างขวามือนี้ก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวผมค่อยบอก เกี่ยวกับเงื่อนไขในการได้เหรียญทองนี้ด้วยกันเงื่อนไขในการได้เหรียญทองครับโอเคตอนนี้เราไปที่จุดสีเหลืองๆด้านบนก่อนครับจะเป็นจุดสังเกตการณ์นะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับสำหรับเหรียญทองครับ headshot 10 ครั้งนะครับจบภารกิจโดยไม่บาดเจ็บหนักครับยิงปืนนัดเดียวจัดการศัตรูได้2คนครับแล้วก็มีความแม่นยำอย่างน้อย80นะครับตรงนี้เนี่ย โอ้มีคนงานอยู่เยอะมากๆครับเราก็กำลังทำงานอยู่เลยมีบางส่วนก็กำลังเล่นยิงกระป๋องกันนะครับ
I just spoke to that maniac Trevor.
ฉันเพิ่ง คุยกับไอ้บ้าเท เวอร์มา
He's coming.
มันกำลังจะมาที่ นี่
Get down to the meth lab to protect it.
เราไปที่ห้องแลบปรุงยาคอยคุ้มกัน เอาไว้เข้าใจ
I hope we don't get through these idiots.
แล้ว ฉันบอกว่าพวกมัน
We know they're idiots.
คงจะผ่านในพวกนี้ไม่ได้ก็รู้อยู่แล้วพวกมันซื่อบื้อโอ
Come on,
เคก็คือเป็น2 กำลังใช่ไหม
let's go see them Chinese fella.
ส่วนที่เหลือไปคุยกับไอ้พวกพ่อค้ายาคนจีนโอเค
Oh, how many brothers
ภารกิจของเรามาแล้วครับคือการ ทำลายที่นี่ครับก็อย่างแรกเลยนะครับเราจะเห็นว่าชั้น2 มีคนอยู่
I don't know how I'm gonna do it, but I'll kill a lot of you, and I'll torch your cookout.
1 2 โอเค ตรงนี้นะครับ จริงๆจุดนี้สามารถน่าจะยิงได้ทีเดียว2คนแต่ว่าผมเพื่อความชัวร์ครับมันจะมีอีกจุดหนึ่งนะที่เราสามารถยิงนัดเดียวได้2คนครับโอเคชั้นบนน่าจะหมดแล้วนะครับไปชั้นล่างครับ ชั้นล่างตรงนี้ตัวเดียวแยกๆปุ๊บไป1ครับแล้วก็ตรงนี้นะครับที่สามารถยิงทีเดียวได้2คนนะครับเล็งแม่นๆครับยังไม่ต้อง headshot ก็ได้ headshot เดี๋ยวเรามาเก็บที่หลังนะครับปุ๊บ ยิงตูดโอเคเรียบร้อย แล้วก็หมดไหมตรงนี้มีตรงนี้ครับอีก2ตัวก็ยิงตัวหลังก่อนละกันไม่รู้ตัวหน้าจะได้ยินหรือเปล่า หัวไหมโอเคหัวครับเอาตัวหน้ารู้อีก อึ๊บโอเคไม่แน่ใจว่าได้ headshot หรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอบแรกเนี่ยผมว่าเคลียร์พื้นที่ก่อนเพราะว่าผมจำพื้นที่ตรงนี้ไม่ค่อยได้นะ ยังเหลืออีกเปล่าน่าจะหมดแล้วนะครับเราก็ลืมเปลี่ยนปืนเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนปืนเป็นตัวนี้ครับ Assault Rifle ของเรานะครับ ปึ๊บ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 แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมจำได้ว่ามันจะมีทางเข้าด้านหน้าเนี่ยอยู่ทางซ้ายมือ แต่ว่าผมจำไม่ได้ว่าเราสามารถเข้าไปทางด้านหลังได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปดูก่อนนะครับ ขอสำรวจพื้นที่นิดนึงพอดีว่าแมปนี้เนี่ยผมจำไม่ได้ละจำได้คร่าวๆว่าเดี๋ยวเราต้องมีการจุดไฟเผาด้วยนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ ต้องบอกว่ามีเป็น 10-20 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นระวังให้ดีครับ แล้วก็มาสามารถมองลอดหน้าต่างออกมาได้นะครับ โอเค ประตูเนี่ยทางด้านหน้าอยู่ฝั่งซ้ายมือครับแต่ผมขอดูด้านหลังก่อนว่าตรงนี้มันเข้าได้หรือเปล่า ถ้าเข้าได้ผมว่าน่าจะลอบเร้นได้นะครับ ก็คือจะขอเล่นแบบ stealth นิดนึงละกัน มีกล่องพยาบาลครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ข้างในเนี่ยเราสามารถมองเห็นได้และเราสามารถยิงได้นะครับ แต่ว่าการยิงทะลุ ตัวหน้าต่างเนี่ยมันจะทำให้ ข้างในเนี่ย alert เลยนะครับ โอ้ไม่มีปืนเก็บเสียงด้วยสิไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอานี้ก็ได้เอานี้ก็ได้ ก็เดี๋ยวผมจะลองย่องประตูโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บน่าจะเข้าได้นะครับ หือเอ้าสังงานเข้าไม่ได้ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรแปลว่าแบบนี้เข้าได้เพียงแค่ทางเดียวเอ้ย เหมือนจะมีตัวเห็นไม่เห็นครับ เข้าได้ทางเดียวคือด้านหน้านะครับแล้วก็การที่เรา เรียกว่าผ่านหน้าต่างเนี่ยต้องระวังให้ดีด้วยนะครับเพราะว่าด้านในเนี่ยมันสามารถมองเห็นเราได้นะครับ ตรงนี้ มีไหมตรงนี้ไม่มีครับ คือ ไอตัวที่เรา detect เจอสีแดงเนี่ยมันก็หายไปด้วยนะครับ โอเค ปึ๊บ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 อันนี้คือด้านหน้านะครับประตู ขอดูหน่อยครับว่า ใน map อย่างเฮ้ยนี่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  สองตัวตัวนี้ ผมขอลองหน่อยครับ ว่ามันได้หรือเปล่า ปึ้ง เรียบร้อยครับ ทีเดียวสองตัว alert ไหม ไม่ alert ครับ โอเค เดี๋ยวก่อนนะในห้องมันเหลือแค่สองตัวเหรอ เดี๋ยวตรงนู้นหรือเปล่า ตรงนู้นหรือเปล่า เห็นแวบๆ โอเคนี่ครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันมีตัวหนึ่งโอ้หลบไปได้ โอ้มันมี3ตัวเลยเนี่ยไม่เป็นไร ตัวหนึ่งก่อนครับ ตรงนี้เอาให้ได้ก่อนปึ๊บอีกตัวหนึ่งไม่ได้ครับ ตัวนี้ เรียบร้อย เหลือตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปเป่าคิดว่ามันน่าจะเลยแล้วล่ะตอนเนี้ย โอเคเอาเลยเรียบร้อยครับ ดูจากแมปแล้ว ก็เดี๋ยวมันจะออกมาทางประตูนี้เอ้ยออกมาไหมมา ออกมาออกมาออกมาครับ ออกมา เราดักรอนะครับ ให้มันวิ่งออกมา มาอีกหนึ่งตัวปึ๊บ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 ไม่ตายซ้ำ โอเค ผมขอเล่น safe นิดนึงนะครับ เพราะว่าตรงนี้ ใช้จอยเล่นมันเลยแบบ ยิงอาจจะ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ในการ เล็งปืนนะครับ โอเค ค่อยๆย่องครับค่อยๆย่อง แกขโมยธุรกิจของฉันไปไอ้พวกบ้า ออกมาไหมไม่ออกจะได้บุกเข้าไป เฮ้ยหนึ่งตัวโอเค ถึงเวลา take over แล้ว เฮ้ยหนึ่งตัวหนึ่งตัว โดนไหมปึ๊บ โดนตูดครับ ไม่ตาย ตายหรือเปล่า โอเค เหลือ2ตัว โอเค เรียบร้อยครับ จากใน map เหลือ1ตัวทางด้านห้องทางซ้ายมือ เราเข้าไปล้วงเลยครับ น่าจะเหลือน้อยแล้ว
Man.
มีด้านหลังตัวหนึ่ง แล้วก็ซ้ายตัวหนึ่งครับ โอเค ผมเอาซ้ายก่อนละกัน เอ้ย โอ้โห มุมแย่มากครับ มุมกล้อง เพราะว่าในนี้มันแคบนะครับ ฟึบ อยู่ไหน ออกมา โอ้ย จะเล็งหัวสักหน่อย โอเค ด้านหลัง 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 เอ้ย เดี๋ยว โอ้โห มุมกล้องมันติดไปหมดเลยครับ อันนี้ผมจะเข้ามาหลบ โอเค เมื่อกี้เป็นทางลงนะครับ เดา อ๋อ ข้างล่างมัน alert อย่างครับ อย่าง เดี๋ยวขอไปล้วงดูตัวนี้หน่อย มันอยู่ตรงไหนครับ ในนี้หรือเปล่า ฮึบ ไม่อยู่นะครับ ในนี้ไม่มีอะไรด้วย เคลียร์ครับในนี้ โอเค เอ้ย ติดอีกแล้ว ติดอีกแล้ว ตรงนี้เนี่ย ถ้าใครถนัดเล่นเป็น first person น่าจะง่ายกว่านะครับ เอ้า หายไปไหนเนี่ย อ๋อ ห้องนี้มันทะลุกันนะครับ ห้องนี้ทำไมมีคนตายมี first aid ครับ โอเค อีกตัวหนึ่งมันหายไปไหนวะ หรือว่าขึ้นไปชั้นบน คือตรงนี้เราจำเป็นต้องเคลียร์ให้หมดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีช่วงท้ายของ quest ภารกิจเนี่ย เราจะต้องทำการราดน้ำมันครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าเราเคลียร์ไม่หมด เดี๋ยวมันจะดัก เรียกว่ายิงเราได้นะครับ ห้องนี้ล่ะ ฟึบ ไม่มีครับ ห้องนี้เคลียร์ เดี๋ยวก่อนผมว่ามันมีตัวหนึ่งนะ มันไม่น่าจะออกไปไหนได้ ตรงนี้ประตูปิดนะครับ โอเค ห้องนี้อีกหนึ่งห้อง เป็นห้องน้ำครับ โอเค เคลียร์ แล้วก็ห้องสุดท้าย ฮึบ ฮึบ เคลียร์ เรียบร้อย ไม่มี เอ้า หายไปไหนตัวหนึ่ง อ่ะ ช่างมัน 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 ก็เดี๋ยวเราจะลงไปล้วงด้านล่างเลยนะครับ เพราะว่าภารกิจของเราคือการทำลายธุรกิจที่นี่นะครับ ก็ง่ายๆเลยละกันว่ามันมาแย่งลูกค้าของเรา เราก็ทำลายธุรกิจมันเลย โอเค
The cook site! Don't come any
โอเค มีอยู่ครับ อย่าได้คิดเข้ามานะ เข้าใจไหม นี่ครับ เรียบร้อย ไอคนนี้น่าจะไม่มีปืนหรือเปล่า อยู่ไหนว่า ไม่มีอะไรให้เก็บนะครับ โอเค ของดี ของดี มีลูกซองอยู่บนโต๊ะเก็บไม่ได้ครับ เอาเป็นฉากกันเนี่ย โอเค ให้เราทำการเก็บนะครับ ถังน้ำมัน แล้วก็
Oh, you're gonna
ทำการเทน้ำมันครับ โดยการกด RT ค้างนะครับ เทตามดูในแมปเลยครับ minimap ไปครับ ไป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  ต้องบอกว่าฉากนี้เนี่ยตอนที่ผมเล่นครั้งแรกนะครับน่าจะเป็นเครื่อง P3 ถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นอะไรที่แบบโอ้โหว้าวมากครับ ฝืนฝืนไปครับ ไปตามทางครับไปตามทางไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบน้ำมันพอครับ มา อ้อมนิดนึงอ้อมนิดนึงก่อนออกฝืนฝืน โอเค เรียบร้อยครับ อันนี้คือถ้าดูจากท่าเทนะครับคือเราเทลงเท้านะครับ พวกแกได้กินนั้นไหม เอาเทโดนเท้าครับเทโดนเท้า โอเคหมดครับ ยิงเส้นทางน้ำมันเพื่อจุดไฟนะครับก็เปลี่ยนเป็นปืนสั้นแล้วก็ เล็งครับปึ๊บครับ โอเคไฟติดแล้วนะครับรีบหนีออกที่นี่ครับ ไม่ให้วอดเลยพวกสารเลว มีรถใครไม่รู้ ฝืด cutscene ครับ cutscene แม่เมื่อกี้ผมว่าจะหันหลังให้ดูฉากระเบิดสักหน่อย ไม่ได้เป็นพระเอกนี่ไงโอ้โห เหมือนตัวเกมทางผู้พัฒนาจะรู้ว่านี่คือฉาก cutscene ที่ พระเอกจริงครับอ๋อ ไปครับไปพ้นจากบ้านฟาร์มแห่งนี้นะครับจะได้จบภารกิจก็คือหนีนั่นเองครับ โอ้ลื่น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  ไป แล้วก็ผมว่าโอเคพอจำทางได้อยู่นะครับทางกลับบ้าน แล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับ โอ้บรรยากาศสวยงามมากเลยคือถ้าใครมีเครื่องคอมนี่แนะนำว่าให้ลองเล่นนะครับภาพสวยมากเลยตอนนี้ ก็มี headshot ครับ10คนผมได้ยิง7นะยิงไป7นะครับแล้วก็จบภารกิจโดยไม่บาดเจ็บหนักครับยิง1นัดตาย2ตัวครับแล้วก็ความแม่นยำ56เนี่ยตรงนี้ต้อง80นะครับอย่างน้อยโอเคสำหรับในภารกิจ EP นี้ก็จบลงครับเดี๋ยวเรามาต่อกันใน EP หน้ากันเลยครับยังคงอยู่กับภารกิจของเทเวอร์นะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ